พิเศษสำหรับแฟนๆช่องถามอีก เปิดบัญชีกับฝ่ายค้าหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์พาย ทีม เอ แปดทับหนึ่ง รับทันทีหนังสือพร้อมลายเซ็นคุณกวีชูกิจเกษม โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์
ยิงกันสนั่นหวั่นไหวเนี่ยผลของการ ปฏิวัติรัฐประหาร หนึ่งกุมภาสองศูนย์สองหนึ่งนี่แหละครับ
อืม
มันก็เลยเกิด
ครับ
เอ่อเกิดกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่า พี ดี เอฟ อะ People Defense Forces พี ดี เอฟ ก็คือคล้ายๆเป็นกองกำลังประชาชนอย่างไรอย่างนั้นเนี่ยนะครับ
อืม
ซึ่ง มีอยู่ทุกเจ็ดรัฐเจ็ดเขต แม้กระทั่งในกรุงเนปิดอร์ก็มีมากน้อยก็แล้วแต่นะในบางรัฐบางเขตก็ มีมากน้อยแตกต่างกันอาจจะในกรุงเนปิดอร์นี่อาจจะมี พี ดี เอฟ มาสักสองกลุ่ม นั่นสิ่งที่เกิดขึ้น ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ผมคิดว่า ถ้าผมพูดไปแล้วผมเป็นลมเนี่ย ของคุณอีกเมื่อกี้สามแสนสี่แสนวิวล่ะ อาจจะเป็นล้านวิวก็ได้นะ
ครับ เออ โอ้โห ไม่ได้ครับ
นี่เป็นรายการที่สามแล้ว
ก่อนอันนี้ของอาจารย์
นี่รายการที่สาม
ของอาจารย์ทะลุล้านสามนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย เออมี
จริงโอ้โห
นะ
จะได้จะได้โอเคคราวนี้ เดิมเนี่ยมันมีกลุ่มชาติพันธุ์ในเมียนมาอยู่แล้ว พอมันเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองเกิดรัฐประหารสองกลุ่มเพราะนั้นรัฐบาลทหารต้องสู้อยู่กับสองกลุ่มก็คือกลุ่มที่เป็น
ครับ
พี ดี เอฟ และกลุ่มที่เป็นชาติพันธุ์ดั้งเดิมซึ่งในแต่ละ เขตในแต่ละรัฐเนี่ยจะมีกลุ่มชาติพันธุ์ของเขาอยู่ ขณะนี้สิ่งที่เกิดขึ้นที่คุณเอกบอกว่าเป็นสงครามกลางเมืองย่อยๆจริงๆเดิมเป็นสงครามกลางเมืองในเมืองย่างกุ้งในเมืองใหญ่ๆตอนนี้เป็นสงคราม กลางเมืองในตามตะเข็บชายแดน เราจะเห็นข่าวของการ
โอ้
มีประเด็น เครื่องบินเจ็ตของเมียนมายิงถล่มตามชายแดนประเทศไทยเราเคยเห็นก่อนหน้านี้นะครับที่ในกรณีที่เกิดขึ้นขณะนี้ซึ่งค่อนข้างจะรุนแรงมีการเสนอข่าวว่าพม่าแตกแล้วพม่าแตกแล้ว
อืม อืม
ผมที่แบบไม่อยากจะจะใช้คำนี้เลยนะเพราะว่าเขาก็เป็นเพื่อนบ้าน ถ้าบอกว่าสื่อต่างๆสื่อต่างประเทศแล้วใครคนนั้นในประเทศใดประเทศหนึ่งบอกว่าประเทศไทยแตกแล้วเนี่ยผมคิดว่า
อืม
ผมเป็นคนประเทศนั้นผมก็สะเทือนใจนะ นะ
ครับ
เราก็ต้องเอาใจช่วยเขาอะให้เขาแก้ปัญหาแล้วเดินทางไปให้ได้แต่ว่าการเมืองของแต่ละประเทศก็มีมีความแตกต่างกัน เราก็ว่ากันไม่ได้นะครับคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเป็นหลักๆขณะนี้ก็สู้รบกันในรัฐ กะชิน แล้วก็รัฐฉาน นะสองรัฐนี้ติดตะเข็บชายแดนประเทศจีนนะครับ อ่าก็คือในมณฑลยูนนานเมืองหลวงของมณฑลยูนนานก็คือคุนหมิงนะในตามตะเข็บชายแดนพวกนี้จะมีกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่เป็นกองกำลังของเขาอยู่แล้วที่มันมีตั้งแต่สมัยประวัติศาสตร์ในตั้งแต่เริ่มต้นของการ สมัยพ่อนางองซานซูจีนะ นะมีข้อตกลงว่าหลังจากที่เขาเข้าไปบริหารประเทศแล้วเนี่ยกลุ่มชาติพันธุ์นี้จะมีอิสระในการปกครองตนเองที่เขาเรียกว่าสนธิสัญญาปางหลวงซึ่งขณะนี้สนธิสัญญานั้นก็ไม่ได้เป็นจริงอย่างที่ได้ตกลงตั้งแต่ต้นเพราะนั้น กลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้ก็เลยยังอยู่ในรัฐต่างๆของเมียนมาขณะนี้ นะประจวบเหมาะกับการที่ พี ดี เอฟ ที่เกิดจากกองกำลังประชาชนที่เกิดจากการปฏิวัติรัฐประหารมีอยู่แล้ว ปกติกองกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆก็ ไม่พอใจและก็สู้รบกับพม่าก็มีมาอย่างต่อเนื่องหนักบ้างเบาบ้าง พอเข้าสู่สถานการณ์ที่หลังการปฏิวัติรัฐประหารนะผ่านไปสองปี กองกำลังนี้ก็ เข้า ได้ใจได้ที่ มีพละกำลังมากขึ้นเพราะฝั่งทหารซึ่งต้องสู้กับทั้ง พี ดี เอฟ ต้องสู้กับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ก็เป็นโอกาสที่เขาจะทำให้เข้าไปตีได้นะเพราะนั้นเลยทำให้เราเห็นว่ามันเกิดการสู้รบกันในตะเข็บชายแดน หนักเลย มันมีกลุ่มเหล่านี้ก็จะมีความสนิทชิดเชื้อกับฝั่งประเทศจีนเช่นกันมีหลายกลุ่มแต่ว่าไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับเพราะนั้นเขาก็มีพละกำลังในการต่อสู้กับรัฐบาลทหาร ทำไมต้องทำไมตรงนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเพราะว่าที่รัฐฉานเนี่ยเป็น เป็นหลายหลายอย่างในแง่เศรษฐกิจเป็น ประตูทางด้านการค้า เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษระหว่างพม่ากับ จีน นะเป็นเส้นทางในการขนส่งน้ำมันและแก๊ส เป็นเส้นทางที่จะต่อไปจะมีรถไฟนะเข้าทางช่องเนี้ยนะบริเวณรัฐฉานนะเพราะฉะนั้นจุดยุทธศาสตร์ตรงนี้จึงมีความสำคัญมาก ช่วงสองปีที่ผ่านมา วันนี้เราคุยเรื่องของวิกฤต เมียนมานะสองปีที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ประเมินตัวเลขโน่นนั่นนี่เนี่ยมีทั้งอารมณ์บวกอารมณ์ลบ แต่วันนี้ที่เขา สู้รบกันนี่นะครับตรงตะเข็บชายแดนนี่นะครับในทางตอนเหนือของรัฐฉานนะครับและก็รัฐกะฉินนี่นะครับ จะมีผลต่อการค้า นะหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อื
ต้องบอก
ม
เป็นรายการคุณอีกว่าการส่งออกเมียนมาการนำเข้าเมียนมา ก็คือส่งออกบวกนำเข้า ช่องทางที่พม่า ค้ากับ ต่างประเทศมากที่สุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือช่อง มูเซ ลุยลี่ซึ่งอยู่ในรัฐฉานนี่แหละ
อืม
สองปีที่ผ่านมา ปกติเขาค้าเขาส่งออกไปเมียนมาส่งออกไปไปต่างประเทศเมียนมาเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค้าชายแดนอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ค้าชายแดนนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค้าชายแดนนี้ก็ประมาณปีละหกแสนส่งออกไปปีละหกแสนล้านหกแสนล้านประมาณหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันล้านเหรียญส่งออกไปนะ ผลของการปฏิวัติเนี่ย ทำให้การค้าลดลง ในปี ในปีแรกๆแต่สุดท้ายจาก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ก็ตอนนี้ขึ้นกลับมาเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ นะ มันก็แสดงให้เห็นว่าการค้าเริ่มไม่กระทบแล้ว เริ่มไม่กระทบแต่กรณีที่เขามีมีการยิงกันขนาดนี้เนี่ยการค้าหดหายไปมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการค้าก็จะ drop ลงจาก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยตอนนี้ลงมาเรื่อยๆ นะหายไป มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การค้าที่ผมบอกว่าส่งออกและนำเข้าเนี่ยช่องนี้ค้ากับ พม่าเมียนมาค้ากับประเทศจีนเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคนที่ทำมาค้าขายผมว่าเป็นนักลงทุนเยอะในในในของคุณอีกเนี่ย นะอยากจะทำมาค้าขายกับเมียนมาคุณก็ต้องรู้ว่าช่องทางในการทำมาค้าขายของเมียนมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยช่องนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาสู้รบกันเนี่ยกระทบต่อการส่งออกนำเข้า นะถ้าเรามองแบบเห็นกับตัวก็เป็นโอกาสของสินค้าไทยที่จะส่งไปในเมียนมานะทำไมผมบอกว่า ตั้งแต่ปฏิวัติรัฐประหาร นะ หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ย สุดท้ายแล้วการค้ากลับมาอันนี้ก็คือนโยบาย ของประเทศเมียนมาที่พยายามจะจัดการกับปัญหาของการค้าก็คือว่าเดี๋ยว ส่งออกเมียนมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะค้าขายเมียนมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประเทศไทยนะ ประเทศอันดับสองนะ
ครับ
นะฝั่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ปัญหา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของไทยก็จะมีโอกาส ทำไมถึงช่วงหลังการค้าเมียนมากับ ไทยเมียนมากับจีนนี่กลับมา ในชายแดนนะ รัฐบาลทหารของเมียนมามีนโยบายอันหนึ่ง เขาเรียกนโยบาย จัดหยวน จัดบาท นะเงินจัดหรือเงินจัดก็แล้วแต่อันเดียวกัน จัดหรือจัดก็ได้เหมือนกัน นะ หมายความว่ามีนโยบายเนี้ยมันทำให้การค้าระหว่างไทยกับจีนเมื่อกี้ผมบอกว่า <coughs> เขาค้ากับจีนอันดับหนึ่งเขาค้ากับไทยอันดับสอง สินค้าไทยก็เป็นอันดับสอง การมีนโยบายการมี นโยบาย จัดหยวนจัดบาท หมายความว่ายังไงหมายความว่า ยอมรับสกุลเงินบาท สกุลเงินหยวนในการทำมาค้าขายโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปแลกเป็นดอลลาร์
อืม
นะ
อืม
ก็คือก็ลดการพึ่งพิงดอลลาร์ลง อันนี้แก้ปัญหาหลายเรื่องแก้ปัญหาเรื่องการค้าด้วย แก้ปัญหาเรื่องเงินเฟ้อด้วย อ่าเพราะเงินเฟ้อที่ผ่านมาเนี่ย ในเมียนมาเนี่ยสิบสี่ถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสองปีที่ผ่านมา สิบสี่ถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถามว่าสูงไหม ผมคิดว่ามีบางเรื่องบางราวในการบริหารเศรษฐกิจของรัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยมีบางเรื่องบางราวที่น่าสนใจอยู่นะนะหนึ่งในนั้นที่ผมพูดหยวนจัดบาทเนี่ยนะ
อืม
ในช่วง สองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเงินหยวนขออภัยเงินจัดเนี่ยอ่อนไปมากๆซึ่งประเด็นนี้เป็นประเด็นที่คุณอีกก็อยากจะอยากจะคุยด้วย ประเด็นอันที่หนึ่งก็คือว่าที่เขาเงินจัดเดิมเนี่ยผมคิดว่าแฟนรายการเนี่ย คงไปเที่ยวเมียนมามาก่อนหน้านี้ นะเราก็จะจำได้ว่า สามสิบจัดเท่ากับหนึ่งบาท เราก็ถ้าเราถือดอลลาร์ไปก็จะเป็นเก้าร้อยแปดสิบ จัด เท่ากับหนึ่งดอลลาร์ นะแล้วเราก็มีบอกว่าเวลาจำเนี่ยจำว่าพัฒนาจำว่าประเทศไทยพัฒนาไป มากกว่าเมียนมาเท่าไหร่ก็เอาสามสิบนี่แหละเป็นตัวตั้งก็คือสามสิบปี นะสามสิบปี วันนี้หลังการปฏิวัติเงินเขาอ่อนมาก นะ ทางการก็จะเป็นหกสิบจัดต่อหนึ่งบาท แต่จริงๆในตลาดในเมียนมาเนี่ยมีสองตลาดก็คือตลาดที่
อืม ตลาดมืด
ที่เป็นการและไม่เป็นและเป็นตลาดมืด
อืม
เมื่อกี้ทางการหกสิบจัด ตลาดมืดเนี่ยเก้าสิบห้าจัด
โอ้โฮ
เก้าสิบห้าจัด ก็คืออ่อนไปสามเท่าอ่ะใช่ไหมเมื่อก่อนเป็นสามสิบบาท
อืม ครับ
ดอลลาร์เมื่อกี้เก้าร้อยแปดสิบจัดต่อหนึ่งดอลลาร์ รัฐบาลเมียนมารู้ว่าค่าเงินเขาเนี่ยอ่อนไปเรื่อยๆ ปกติเนี่ยนโยบาย อัตราแลกเปลี่ยนของเขาเนี่ยเป็นนโยบายลอยตัวก็ขึ้นอยู่กับความต้องการในตลาด demand supply นะแต่เป็นแบบนี้เนี่ยไม่มีใครอยากจะถือจัดเงินจัดก็ร่วงไปเรื่อยๆ รัฐบาลทหารเมียนมาก็เลยบอกว่าต่อไปเป็น fixed rate fix ก็คือ สองพันหนึ่งร้อย จัด เท่ากับหนึ่งดอลลาร์ สองพันหนึ่งนะ จริงๆมันปรับไปสองรอบนะ ตอนแรกอ่ะ หนึ่งพันแปดร้อย จัดเท่ากับหนึ่งดอลลาร์ช่วงหลังๆเขามาอยู่ปรับใหม่อ่อนมาอีกเป็น สองพันหนึ่ง <coughs> ในตลาดจริงๆเนี่ย ถ้าวันนี้ แฟนรายการถามอีกเนี่ยไปเมียนมา ท่านนั้นไปแลกอัตราแลกเปลี่ยนในตลาด สามพันห้าร้อย จัด
อื้อฮือ
ต่อหนึ่งดอลลาร์
โอ้โฮ
เออ ไปกันขนาดนั้น เพราะนั้นที่ผมบอกไว้ได้ไหม
อืม
จัดหยวนจัดบาทเนี่ยหนึ่งในนั้นเนี่ยเพื่อจะไม่ให้ค่าเงินเขาถลายไปมากกว่านี้
อืม
เออเขาถลายไปมากกว่านี้นะเพราะนั้นถามว่าแล้วทำไมมันไหลไปมากกว่านี้แน่นอนที่สุดครับเป็นเหตุผลทางเศรษฐกิจ หนึ่งทุนเนี่ยถอนออกไปเยอะเลยนะ ทุนออกไปถอนไปเกินครึ่งอ่ะในช่วงสองปีที่ผ่านมา ทั้งหลายทั้งปวงนี่นะครับมันมีดุลยภาพของมันมันก็ปรับเข้าสู่ดุลยภาพใหม่ เอฟ ดี ไอ ที่ถอนถอยไปถ้าท่านตามข่าวแรกๆก็จะเป็นบริษัทน้ำมันพอสโก้ในในเกาหลีใต้ก็ถอนเชฟรอนของอเมริกาก็ถอนหลายบริษัทในประเทศก็ถอนถอนถอนออกไป นะ แต่ ถอนไปกลุ่มที่มาแทนที่เนี่ยเป็นกลุ่มของประเทศจีนเข้ามาแทนที่ อ่า ส่วนในอาเซียน เดิมเนี่ยนักลงทุนในอาถอนไปเนี่ยมันก็จะมีผลต่อความเชื่อมั่นของของค่าเงินของเขาด้วยนะเพราะเวลาเราลงทุนก็ออกเป็นดอลลาร์อันนี้ถอนดอลลาร์ออกไป มันก็ทำให้ค่าเงินของอ่อน ส่วนในอาเซียนเนี่ยนะครับเบอร์หนึ่งที่เป็นลงทุนในอาเซียนเนี่ยนะก็จะเป็นสิงคโปร์ และประเทศไทย ช่วงแรกๆของการปฏิวัติเนี่ยนะครับสิงคสิงคโปร์ก็ถอนออกเหมือนกัน ช่วงหลังก็เริ่มเริ่มกลับมาแต่ไม่เท่ากับก่อนก่อนหน้าปฏิวัติ ไทยก็ถอนออกไปจนหลังๆก็กลับออกมา แต่ไม่ใช่หมายความว่าทุกบริษัทในประเทศไทยยังอยู่ในเมียนมานะครับบริษัทอุตสาหกรรมเสื้อผ้าในประเทศไทยบริษัทใหญ่ด้วยนะครับ นะผมเช็คก่อนหน้านี้ สองสาม วันว่าพี่เป็นไงบ้าง ก็บอกไม่ไหว การลงทุนในเมียนมาไม่ไหวเขาก็ถอนแล้วพักพักก่อนอันนี้เป็นบริษัทอุตสาหกรรมสิ่งทอซึ่งอยู่ในเขตอุตสาหกรรมในบริเวณย่างกุ้งในเขตอุตสาหกรรมเขาเรียกไลตายาเนี่ยก็เป็นเขตอุตสาหกรรมที่เก่าแก่และใหญ่ในประเทศเมียนมา
อืม
เพราะฉะนั้นค่าเงินจัดอ่อนหนึ่งทุนถอนออกไม่ได้กลับเข้ามาเท่าเดิม นะ สองการค้าที่มีผลต่อขนาดนี้ที่สู้รบกันขนาดนี้ยิ่งไปซ้ำเติมทำให้ค่าเงินจัดของเมียนมายิ่งอ่อนไปอีก นะซึ่งแบบนี้ก็แสดงว่า สิ่งที่เขาจะต้องรับ จะบอกว่ากรรมก็ได้ก็คือ ราคาสินค้า จะแพงขึ้นในบ้านเขาแต่ก็จะดีในแง่ของการ นักท่องเที่ยว นะจูงใจนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวในบ้านเขามากขึ้น แต่ว่ามันมีจุดก็คือว่าเรื่องของความปลอดภัยไง เรื่องของความปลอดภัย ถ้าเราไปลาวเราไม่ต้องกังวลเรื่องพวกนี้ เหมือนเช่นผมผมบอกว่าผมไปหก หก เจ็ด แปด เก้า แฟนคลับครับ ถ้าผมติดคุกโดนจับที่โน่น ก็ท่านก็ไปช่วยเจรจาให้ออกมาด้วย นะอาจจะเป็นโดนลูกหลงอ่ะ
โอ้โหอาจารย์ไม่โดนครับ
โดนลูกหลงอ่ะจะโดนลูกหลงอ่ะนะเพราะว่ามันเดเลที่ผมไป
เออ ครับ
มันเดเลเนี่ยติดกับรัฐฉาน ตรงมันเดเลเนี่ยห่างจากชายแดน
อืมอุ้ย
ห่างจากชายแดนมูเซลุลีและบริเวณสู้รบเนี่ย ประมาณร้อยกว่ากิโล ร้อยกว่ากิโล
โอ้
นะ
ครับอืมอาจารย์
แต่ไม่เป็นไรผมไม่ผมไม่กลัวเพราะผมเคยผ่านสถานการณ์นี้ ในเมียนมามาแล้ว <coughs> ก็คือว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นการสู้รบกันระหว่างทหารเมียนมากับ มุสลิมโรฮิงญา นะครับตั้งในช่วงที่เป็นในเมืองลาโชซึ่งอยู่ใกล้ๆกับมันดาเลและก็ที่รัฐยะไข่ด้วย ซึ่งก็ก็มีทหารมาเต็มเมืองเลย ร้านอาหารก็ปิดหมด นะผมไปพักในโรงแรมก็ไม่มีอาหารกินก็ต้องไปซื้อผักซื้อปลามาในตลาดในตลาดนัดมาทำกันที่โรงแรมเอง เออก็ก็ปลอดภัยกลับมาก็หวังว่ารอบนี้ก็คงเป็นแบบนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาหรอกเพราะว่า เรารายชื่อเราเนี่ยอยู่ที่รัฐบาลเมียนมาหมดแล้ว นะเขาเราไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งของเขา นะครับก็ก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแต่ว่าอาจจะลูกหลงเมียนมาก็อันนั้นก็ช่วยไม่ได้แล้วนะครับ
โอ้ครับครับแต่ว่ามีแฟนๆเป็นห่วงครับอาจารย์นะครับคุณสุขสันต์บอกอาจารย์อย่าไปเลยนะฮะคุณราพันเซลบอกว่าอาจารย์อย่าไปเลยนะคะเป็นห่วงนะคะ
ผมบอกจริงๆนะใจจริงนะผมไม่อยากไป
นะฮะ
ผมไม่อยากไปแต่ว่า
อืม
นู่นน่ะ เจ้าของที่เขาไปรับงานมาแล้วอ่ะ เขายังไม่ยกเลิกอ่ะผมก็จะทำยังไงอ่ะ
อืม
นั่นแหละอืม ก็ออกกันปะ แล้วมันบินตรงไปนี่เลยนะบินตรงไปมันดาเลนะ
อ
บินตรงไปมันดาเลเลย
ืม
เออแล้วก็ใกล้กับ
ครับ
อะไรนะพื้นที่ก็ที่สู้รบกันอ่ะเออนั่นแหละ
อืมอืมอืม
แต่ผมเช็ค ขอบคุณแฟนคลับที่เป็นห่วงแต่ผมเช็คเพื่อนผมที่เป็นชาวพม่าเขาอยู่ในรัฐฉาน เขาบอกว่าถ้าเลือกได้ก็ไม่อย่าอย่าไปแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าอยู่ใน
โอ้
มันดาเล รอบๆมันดาเลเขาบอกไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
อืม
เออ
อืมครับอ๋ออาจารย์ดูแลตัวเองนะครับแต่ไม่คงไม่มีอะไรนะครับคงไม่มีอะไร
เอาไป ไม่มีอะไรหรอกผมคิดว่าไม่มีแต่ว่าก็ไม่เออไม่แน่เหมือนกัน
นะฮะ ครับโอเคนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวนะครับแต่ว่าถ้าถ้ามองในในภาพรวมก่อนเอาเอาฝั่งของเมียนมาก่อนนะครับอาจารย์คิดว่าถ้าเลเวลเลเวลของความวิกฤตในมุมของเศรษฐกิจถ้าถ้าสถานการณ์ภายในของเขายังยืดเยื้อซึ่งจริงไอ้โควิดผมว่าเขาก็เจอผลกระทบหนักและยังไม่ค่อยฟื้นสักเท่าไหร่นะครับแล้วเจอเรื่องอ่ะภายในอะไรต่างๆที่มันมันมาเรื่อยๆเนี่ยแล้วถ้ามันอย่างนี้มันลากยาวไปอีกเนี่ยสุดท้ายนี่คือวิกฤตย่อมๆเลยไหมครับในเชิงของเศรษฐกิจ
โอเค อย่างนี้
นะครับเพราะทุนสำรองเขาก็ร่อยหรอลงไปเรื่อยๆอ่ะ
อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้คุณเอ่อคุณคุณอีกครับ พม่าเนี่ยเมียนมาเนี่ยนะครับปฏิวัติมาสี่ครั้งแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่
อืม
ครั้งหนึ่งสองสามเนี่ยไม่เคยมี จี ดี พี ติดลบ อ่ะ
อืม
รอบนี้เนี่ยคุณอีกถามดีรอบนี้เนี่ยนะในปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะ เจอทั้งโควิดและเจอทั้งปัญหาการเมืองภายในประเทศติดลบไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคุณอีกแล้วเป็นไงต่อหลังจากนั้นนี่ก็ฟื้นมาเป็นสองพันยี่สิบสองก็ บวกสอง แล้วปีนี้ สองจุดหก ปีนี้ สองจุดหก นะแต่ไม่ยังไม่รวมสถานการณ์ที่ซุ่มยิงกันที่เป็น สงครามย่อยๆ ตามที่คุณอีกบอกนะปีนี้ สองจุดหก สูงกว่าประเทศไทยนะ ประเทศไทย สองจุดห้า ไม่ใช่เหรอสภาพัฒน์เพิ่งบอกเมื่อวานอ่ะ เออเอาแล้วปีหน้าปีหน้าก็ยืนอยู่ที่ สองจุดหก ปีหน้าประเทศไทย เขาทำนายว่าสามบวก อ่าเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเรามองว่าเอ่อ อาจจะมีปัญหาแต่จริงๆสูงกว่าไทยนะแต่ ภายใต้สถานการณ์แบบนี้เนื่องจากว่าที่เขาประเมินเนี่ยมันยังไม่เกิดสถานการณ์แบบนี้เพราะฉะนั้นสถานการณ์ไตรมาสสุดท้าย มีโอกาสที่จะทำให้อัตราขยายตัวของประเทศเมียนมา ต่ำกว่า สองจุดหก ผมคิดว่าอาจจะไม่เกินสอง อาจจะไม่เกินสองนะภายใต้สถานการณ์ที่เป็นอยู่ขณะนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งกระทบเรื่องการส่งออก นำเข้า สองกระทบค่าเงินของเขานะสามกระทบต่อการลงทุนโซนเป็นโซนรัฐฉานนี่นะ ทั้งหมดเนี่ยในเจ็ดรัฐเจ็ดเขตรัฐฉานเป็นรัฐที่มีทรัพยากรธรรมชาติ ความพร้อมด้านทรัพยากรธรรมชาติมากที่สุดในเมียนมา
อื้อฮือ
นักลงทุนไทยก็ไปลงทุนทั้งเกษตรทั้งอุตสาหกรรมนะมีทั้งหยกมีทั้งพลอยมีทั้งสินค้าเกษตรมีทั้งแร่ธาตุมีทั้งเอ่อน้ำมันนะอยู่ในนั้นเลยแร่ต่างๆอยู่ในรัฐฉานเนี่ยเป็นพื้นเป็นรัฐที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็มีทรัพยากรธรรมชาติมากที่สุดและที่สำคัญก็คือเป็นเกตเวย์เป็นประตูในการทำมาค้าขายกับประเทศใหญ่ที่ใน อันดับสองของโลกก็คือประเทศจีนนะจริงๆพม่าเนี่ยติดทั้งประเทศใหญ่ๆในแง่ประชากรนะทั้งจีนแล้วก็อินเดียนะอินเดียอยู่ทางติดอยู่ทางซ้ายนะ อันนี้อันนี้มูเซมูเซในประเทศเมียนมาในรัฐฉานลุยลี่ อยู่ในฝั่งประเทศจีนในในมณฑลยูนนานเพราะนั้น กรณีที่เกิดขึ้นจะส่งผลทำให้ อัตราขยายตัวเศรษฐกิจของเมียนมา ต่ำกว่า สองจุดหก ค่าเงินมีโอกาสค่าเงินถลายไปมากกว่านี้ผมคิดว่าวันที่ผมไปจะต้อง ทำนายว่าผมว่าจะต้องมากกว่าหนึ่งร้อยจัดต่อหนึ่งบาท ตอนนี้มันเก้าสิบห้าแล้วผมว่า
อือฮึ
อาจจะไปไหลไปถึงร้อยสิบ ร้อยยี่สิบจัด แล้วก็มีโอกาสที่ต่อดอลลาร์เนี่ยน่าจะมีโอกาส สี่พัน จัด สี่พัน จัดต่อหนึ่งดอลลาร์มีโอกาส เป็นอย่างนั้นนะครับซึ่ง
อื้อฮือ
ถามว่าอันนี้ถาม survey กับคนนักลงทุนในเมียนมาเลย จะแก้ปัญหายังไง เขาบอกรัฐบาลทหารเขาไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไรขณะนี้เป็นเป็นโจทย์ใหญ่และเป็นโจทย์ในสี่ครั้งที่เขา
อื้อฮือ
พม่าเนี่ยปกครองด้วยทหารมาหลายยุคหลายสมัยนานมาก ครั้งนี้เป็นครั้งที่ รัฐบาลทหารในเมียนมา เจอโจทย์ยาก มากที่สุด นะเมื่อเทียบกับสามครั้งที่ผ่านมา โจทย์ยากที่สุด นะโจทย์ยากอะไรโจทย์ยากที่รัฐบาลทหารมีโอกาสที่จะคุม สถานการณ์ไม่อยู่นะครับด้วย ด้วยทัศนคติ การพัฒนาของโลกนี่มันเปลี่ยนไปเยอะ คนเมียนมามี มีความรู้มีความรู้มีความสามารถข้อมูลข่าวสารการพัฒนาในแง่ความคิดเรื่องการเมืองต่างๆมันมันเปลี่ยนไปไม่เหมือนกับที่ ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นมันทำให้ พี ดี เอฟ ยังอยู่เข้มแข็งด้วย ทำให้กลุ่มชาติพันธุ์ที่เป็นเป็น คู่กรณีของรัฐบาลทหารอยู่แล้ว ยิ่งเข้มแข็งเพิ่มขึ้นมีคนมาช่วยรบ อีกทางหนึ่ง ทางการหลังจากนี้ในแง่ของเศรษฐกิจ น่าจะจะหนัก แล้วก็ ยังไม่มีทีท่าว่าจะ จบลงอย่างไร ต้องบอกว่าในแต่ละรัฐ ในเจ็ดรัฐเจ็ดเขตของเมียนมาเนี่ยมีกองกำลังที่เป็นอิสระกองกำลังประชาชนและกองกำลังที่เป็นชาติพันธุ์อยู่เยอะเต็มไปหมด กองกำลังประชาชน พี ดี เอฟ มีมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ พี ดี เอฟ มีมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ พี ดี เอฟ ในเจ็ดรัฐเจ็ดเขตนะ กลุ่มชาติพันธุ์ในเมียนมาที่มีอยู่แล้วมีมากกว่าสี่สิบ ชาติพันธุ์ อยู่แล้วเพราะนั้นสองกลุ่มนี้ก็ประมาณสักสองร้อย สองร้อยกลุ่มอิสระ ที่จะเป็นมา เคาน์เตอร์นะกับรัฐบาลทหาร ซึ่งเนี่ยคือเป็นโจทย์ใหญ่ นะแล้วขณะเดียวกัน นี่ ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์เพิ่งพูดไม่กี่วันว่า พเมียนมา คือปัญหา ของอาเซียน นอกนอกอาเซียนก็จะมีทั้ง ยู เอ็น มีทั้งสหรัฐมีทั้งยุโรปก็เข้ามา กดดัน รัฐบาลทหารเมียนมาเพราะนั้น โจทย์มันยากมากก็คือข้างใน วุ่นวายมาก ข้างนอกถูกบีบล้อมจากนานาชาติ อาเซียน นานาชาติ ยู เอ็น เพราะนั้น มันก็สอดคล้องกับที่เพื่อนผมบอกว่า ไม่รู้รัฐบาลทหารไม่รู้จะทำยังไงแล้วตอนนี้ สถานการณ์ ไม่ดีจริงๆแล้วก็แล้วก็หนักแล้วก็เหมือนที่ผมบอกว่า มันก็ หนักที่สุดในสี่ครั้งที่ผ่านมาขณะนี้ที่เขาเจอก็เจอปัญหา แม้ช่วงช่วงหนึ่งสองสามนี่เขาเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนถ่ายเนี่ย แม้จะมีการประท้วงเหมือนกันนะโดยเฉพาะหนึ่งเก้าแปดแปดที่เขา ที่เขาเรียกเป็นแปดแปดแปด up uprising ก็คือการประท้วงชิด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 เนี่ย ชิดชิดชิดก็คือแปดนะเขาก็เปลี่ยนถ่ายผ่องถ่ายเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็น รับลูกจากอีกรุ่นหนึ่งมาได้เขาก็ผ่านจุดนั้นมาได้ นะคราวนี้ต้องดูรอบนี้ว่า แต่รอบนี้มีกลุ่มก้อนเยอะที่เป็นที่เป็นมามาต่อสู้กับเขาอ่ะมันมีกลุ่มก้อนเกิดขึ้นเยอะ อย่างน้อยสุดที่ผ่านมาสามครั้งเนี่ยไม่มี พี ดี เอฟ แน่ๆขณะนี้มี พี ดี เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี ดี เอฟ อ่ะ ในแต่เจ็ดรัฐเจ็ดเขตแม้กระทั่งในกรุงเนปิดอร์ซึ่งเป็น ที่ทำการของรัฐบาลอยู่นะก็ยังมีอยู่อย่างน้อยสอง พี ดี เอฟ อยู่ นะเพราะฉะนั้น โจทย์ใหญ่ของทั้งทหารตำรวจฝ่ายความรักษาความมั่นคงของรัฐบาลทหารในเมียนมาจะสู้กับ สองร้อยกองกำลัง อย่างไรขณะนี้เป็นเรื่องที่ น่าน่าดูน่าติดตามอย่างยิ่งครับผมต้องบอกว่าที่พม่าเนี่ยนะ ที่เขามีปัญหาโน่นนั่นนี่นะครับ ส่งออกไทยเพิ่มนะครับ ส่งออกไทยเพิ่มนะฮะ และจำได้ไหมฮะผมพูดว่าจัดบาทจัดบาทเนี่ยจัดบาทจัดบาทเนี่ย นะเงินจัดเป็นเงินบาทเนี่ยไม่ต้องไปแลกเป็นดอลลาร์นะครับยิ่งทำให้ไทยส่งออกได้ง่ายขึ้น ถามว่าโอกาสเมื่อกี้ก็ถามว่าโอกาสของสถานการณ์แบบนี้โอกาสการค้าการลงทุนในไทยในประเทศเมียนมา จะเป็นยังไง ผมส่วนตัวผมนะ ผมว่าเราถ้าเราสามารถรักษาระดับ รักษาอยู่ในขณะนี้ได้ในเมียนมานะ ผมว่าถ้าผ่านจุดนี้ไปได้ ธุรกิจท่านโตโตแน่นอน ธุรกิจท่านเติบโตแน่นอนผ่านจุดทำไม ก็คือผ่านจุดที่เขากำลังวิกฤตที่สุด และคุณจะเห็นโอกาสอีกมากมายมหาศาลผ่านจากจุดวิกฤตจะขยับไปเป็นโอกาส แต่ จะผ่านได้มาได้หรือไม่อันนี้เป็น challenge เป็นความท้าทายแต่ผ่านไปได้เนี่ยนะครับคุณได้คุณได้ connection อีกเยอะเลย ทำไมเป็นอย่างนี้ การทำธุรกิจในเมียนมาเนี่ย ต้องมี connection กับทหารนะ บทบาททหารมีความสำคัญมาก ในในเมียนมาแล้วก็อยู่มานานแสนนานทั้งทั้งธุรกิจแล้วก็การเมืองนะ ทั้งธุรกิจและการเมือง นะ ทหารเขาก็มีกลุ่มทุนของเขาในการทำธุรกิจที่หลากหลาย เพราะฉะนั้นท่านเข้าไปอย่างนี้ท่านเข้าไปแบบนี้แล้วก็รักษาความสัมพันธ์ไว้ได้ ผมว่าท่านไปไกล แต่จะรอดหรือเปล่าอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ท่านจะต้อง บริหารจัดการในช่วงวิกฤตที่ว่า นะครับ นะถามการค้าล่ะผมคิดว่าการค้ายิ่งทางฝั่งของจีนกับรัฐฉานยิงกันเยอะๆมีโอกาสสำหรับสินค้าไทยแต่นี่ไม่ได้พูดถึงว่ามันเป็นเพื่อนเดือดร้อนแล้วเราจะเป็นโอกาสของเราผมไม่ได้หมายความแต่ผมพูดในแง่ของการ ปิดที่หนึ่งมันก็ต้องไปอีกที่หนึ่งปิดที่หนึ่งมันต้องไปอีกที่หนึ่งมันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติอยู่แล้วนะครับผม ส่วนกรณีของสปป.ลาว กับในกัมพูชา ขณะนี้ต้องพูดว่าสองประเทศนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นสะท้อนเรื่องเศรษฐกิจในแง่ความเชื่อมั่นเขาก็ไม่ดีเท่าไหร่เพราะก็พึ่งพิงทุนจีนทั้งสองประเทศทั้งลาวสองประเทศ การทำมาค้าขายของเราผมคิดว่ายังไปต่อได้การค้าการขายยังไปต่อได้ นะแต่เรื่องของการลงทุน อาจจะต้องกลับมาคิด นิดหนึ่ง เพราะว่า ทุนใหญ่ที่เป็นทุนเดิมๆขณะนี้เป็นของจีนซึ่งหากเราไปพ่วงกับกลุ่มซึ่งผมว่า ผมไม่อยากใช้คำที่มันรุนแรงผมว่ามีความเคารพประเทศเพื่อนบ้านนะกลุ่มส่วนใหญ่ทุกธุรกิจในในในลาวเนี่ยขณะนี้ มีนักธุรกิจจีนเกือบทั้งหมดที่เข้าไปเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นถ้าเราไปลงทุนเนี่ยมันผูกโยงกับกลุ่มพวกนี้ถ้ากลุ่มต้นตัวแกนหลักไม่มา ผมว่าเราก็ เราก็ไปไปไม่ค่อยได้เหมือนกัน นะมันมีมันมีนักธุรกิจลาว ให้ผมเนี่ย ไปทำเรื่อง เกษตรประเภทถั่วนะถั่วเยอะๆเลย นะ โดยผมถามว่าเอาแล้วไฟฟ้ามีไหมผมบอกไม่มีไฟฟ้า แล้วตลาดมีไหมบอกตลาดมีก็คือตลาดประเทศจีน นะแต่มันอยู่พื้นที่นี่ไกลๆ เป็นหมื่นๆไร่ ผมก็ยังไม่กล้าลงทุนสิ่งที่ผมจะลงลงทุนคืออะไร เอ่อหนึ่งเรื่องความปลอดภัยนะสองเรื่องแรงงานสามเรื่องของเอ่อไฟฟ้าที่จะมาผมก็คิดแผนว่าผมจะใช้โซลาร์ฟาร์มซึ่งก็ต้องลงทุนเป็นหมื่นไร่เนี่ยนะครับผมก็ลงทุนทุนเยอะเหมือนกันแต่ demand มีแน่ประเภทถั่วต่างๆทั้งจีนมีความต้องการ ในแง่การค้าเนี่ย ลาวเนี่ยได้โควต้าการค้ากับประเทศจีนนะ การค้ากับประเทศจีน ทั้งทั้งสินค้าเกษตรและทั้งที่เป็นปศุสัตว์ ปศุสัตว์เนี่ย นักท่องเที่ยวนักธุรกิจลาวก็ยังติดต่อผมมาเรื่องของการให้หา ปศุสัตว์ไปให้เขาเพราะว่าเขาไม่สามารถทำตาม ความต้องคือผลิตได้ไม่ทัน รวมทั้งมาตรฐานของสินค้า ปศุสัตว์ โคเนื้อเขาก็ทำไม่ทันก็ก็มาโยงแต่ว่า แต่ก็ยังไม่เกิดซึ่งทันทีเพราะว่าด้วยขลุกขลักในกฎระเบียบกติการะหว่างสองประเทศอะไรพวกนี้ก็เลยยังไม่เกิดสักทีหนึ่งจริงๆก็เราบอกว่าในแง่การค้าผมว่าไปได้แต่ในแง่การลงทุนอาจจะต้องต้องระมัดระวังเพราะส่วนใหญ่และทุนจีนก็คุม